เข้ามาในแอป kinemaster เพื่อเลือกรูปภาพนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่รูปภาพไปเลยนะคะ หลังจากนั้นพอเราได้ภาพแล้วนะ ก็กดตกลงนะคะ แล้วเราก็ใส่ลูกเล่นให้รูปภาพตามชอบเลยนะคะ อาจจะใส่ตัว เอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากนะคะ หรือว่าใส่ คำขอบคุณ ในคลิปนะคะ โอเคนะคะ พอใส่ลูกเล่นเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่เพลงเลยค่ะ แล้วก็เลือกเพลงที่เราต้องการเลยนะคะ ใส่เพลงเลยค่ะ แล้วก็สำรวจนะคะว่าเพลง จบคลิปไหม นะคะ ก็ พอใส่เพลงเสร็จแล้วนะคะ ไปตรงเซฟเลยค่ะ แล้วเซฟวิดีโอนี้ได้เลย เซฟวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราเข้าแอป PrismLive เลยค่ะ แอป PrismLive แล้วนะคะ ทีนี้ก็ปัดไปทางด้านซ้ายเหมือนเดิม แล้วกดตรง Media นะคะ แล้วก็กด Add นะคะ ทีนี้ก็เพิ่มวิดีโอเลยค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะได้วิดีโอแล้วนะ แล้วเราก็ใส่นะคะ ใส่หัวข้อเรื่องนะคะ ก็ใส่หัวข้อเรื่องได้เลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็กดดันนะคะ ทีนี้เราไม่ต้องไปเลือกเพลงในแอปแล้วนะคะ แค่เรา กดครั้งหนึ่งนะคะ เราก็เลือกเพลงที่เรา นำมาจาก แอป kinemaster ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดไมค์ตรงนี้นะคะ ก็ ปิดไมค์ของเราด้วย นะ แต่ถ้าเราอยากทักทายเพื่อนๆ เราก็เปิดไมค์แล้วก็ทักทายเพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็กดไลค์ได้ปกตินะคะ กดไลค์ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับโค้ชน้อยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยากให้โค้ชน้อยทำวิดีโอ เกี่ยวกับการตัดต่อในรูปแบบใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ